ไป ผลงานปลาน้อย นะครับ ครับก็กลับสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำหนองเบนนะครับผม นะครับวันนี้ก็จะมา test นะครับหัวเชื้อตัวใหม่นะครับผมนะครับของสายเลียนะครับผม น้ำหมักนะครับจะเป็นน้ำหมักที่ทำขึ้นมาเองนะครับผมนะครับก็ กะว่าจะลองเอามา ลองขายดูนะครับผมเผื่อนานาสนใจนะครับสำหรับไม้ธรรมชาติและปลาบ่อเหมานะครับผมนะครับ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็จะมีขวดเล็กนะครับทีนี้เป็นขวดเอามาทดลองดูนะครับผมสมแค่2ฝานะครับ สมแค่2ฝานะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม นะครับก็ฝากนะครับทุ่นด้วยนะครับผมนะครับ เราก็จะทำเป็นทุ่นชุดนะครับขนเม่นนะครับผมนะครับชุดละ350 บาทรวมส่งนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะครับ วันนี้เราเล่นเป็นระยะ36นะครับ น้องเยาเล่นเป็นระยะ36นะครับก็จะตกเป็นไม้ตายนะครับผม ตกเป็นไม้ตายนะครับวันนี้ผมก็จะใช้ทุ่นเป็นทุ่นหางโป่งนะครับ เป็นทุ่นหางโป่งนะครับที่ผมใช้วันนี้นะครับผม กะว่าจะลองดูนะครับว่าปลาจะกินไม้ตายไหมนะครับ ถ้าไม่กินไม้ตายผมก็จะเล่น balance นะครับก็ตามรับชมกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผมนะครับ นานาหลายท่านก็ถามเข้ามาว่าวิธีตั้งไม้ตายนะครับตั้งยังไงนะครับผม นะครับ ให้สังเกตนะครับดูข้อสีนะครับผมนะครับ ข้อสีสีแดงนะครับ ให้อยู่ครึ่งนะครับผมแต่ตะกั่วยังไม่แตะพื้นนะครับเราลูดประมาณสัก 2-3 ศอกนะครับลูด stopper นะครับหา ให้ได้นะครับ ครึ่งข้อสีแดงนะครับ หรือว่าจะให้ปิ่มน้ำนะครับแต่ผมเป็นคนชอบตกเบานะครับก็จะประมาณครึ่งข้อสีแดงนะครับครึ่งกลางนะครับครึ่งกลางนะครับหา นะครับใส่ตะกั่วเข้าไปให้ได้ครึ่งกลางหรือว่าเล็มออกให้ได้ครึ่งกลางนะครับ จากนั้นเราก็หาระดับพื้น นะครับด้วยตะกั่วของเรานะครับผม หาระดับพื้นด้วยตะกั่วของเราตั้งอยู่ที่2ข้อสีหรือว่า3ข้อสีนะครับแล้วแต่ชอบนะครับผมนะครับ ยังไงก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะครับ <laughs> ลุยกันเลยนะครับผม ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ทักแชทถามผมก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่เด้อนะครับแต่ว่ามือเก่าเขาน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับผมนะครับสำหรับมือใหม่จะเข้ามาชมนะครับ ยังไงก็ไปรับชมกันครับผม นะครับเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อคิงใสนะครับผม นะครับ ก็จะมีหัวเสือนะครับ หัวเสือตัวใหม่ของผมนะครับกำลังเอามาเทสนะครับวันนี้เนาะนะครับ ใส่จากสองฝา นะครับ ใส่จากสองฝานะครับผูก นะครับประมาณนี้นะครับ นานๆเข้าหมายทีนะครับ ผมก็ลืมบอกน้าไปนะครับผมตกเป็นสองตะขอนะครับ <laughs> ตกเป็นสองตะขอนะครับ เพราะว่าไม้นี้มันเคยปลาใหญ่หลอนเข้านะครับแต่ว่านี้มันจะหลอนเข้าไหม เผื่อ นะครับ โอ้ยมาแล้วครับมากวนแล้วครับมากวนแล้ว <laughs> ไม้แรกก็ว่าวเลยครับ <laughs> โอ้ย ปลาเอียงวะ นี่ครับ <laughs> ปลาเล็กนะครับ ปลาเล็ก ผมว่าปลาเล็กน่าจะเยอะอยู่นะครับ กินแบบงิกๆงอกๆแงกๆนะครับ เดิน เดิน เอา เอา อีหยังวะ <laughs> ปลาอีไทนะครับ ปลาอีไท โอ้ย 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 สวยๆครับ สวยๆ นะครับ คิดว่าปลาน้อยหลายนะครับผม แต่ตกบาลานซ์สิเข้าท่าอยู่ครับ เดี๋ยวลองๆไปเรื่อยๆครับ ไม่ตาย อากาศเอาแฮงครับ ลมก็บ่ลม บ่ติด <laughs> เอ้า เฮ้ย วัดบ่ทัน <laughs> เอาใหม่เบิ่ง นี่ ปลาขาวอีกแล้ว โอ้ย เงียบเหงาแฮง <laughs> ค่ำแล้ว ค่ำแล้วเด้อ มากินเด้อ มากินเด้อ เอ้ย บ่ติดนะครับ หมายโดนๆ มาตกเทื่อหนึ่งกะแบบนี้แหละครับผมนะครับ ปลาจะบ่ค่อยเข้านะครับผมนะครับ แล้วก็อีกอย่างมื้อนี้กะผิดพลาดทางเทคนิคหลายอย่างคือกันนะครับ เพราะว่ารีโมทเบิดถ่านนะครับ ก็บ่ได้คลิปนะครับ พลาดเลยนะครับผมเนาะ ไปเบิ่งผลงานกันครับผม นะครับ โอ้ ผลงานปลาน้อยนะครับ พอแล้วแลงครับ โอ้ย พลาดเลยนะครับ <laughs> กล้องบ่น่าอันนี้เลยนะครับ ถ่านรีโมทบ่น่าเบิดนะครับเนาะ นะครับ จะได้กะพ้อกันคลิปหน้านะครับผมนะครับ มาซ้ำแท้นะครับ ไม้นี้เนาะนะครับ ผมจะมาซ้ำนะครับ ให้ปลาใหญ่มันเข้านะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้เยาว์ฟิชชิ่งขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ